แน่จริงก็มาทายเงาดิ
<laughs>
ที่เห็นอยู่นี้คือสัตว์อะไร
แม่งต้องไม่ดีแน่นอน
ไม่มันดี อันนี้คือเงาทั่วไปเลย
งู
ดิมบอกว่าเงาทั่วไปไม่เชื่อหรอ
ไม่จริง ไม่งั้นมันจะถามทำไมอะงูครับ
ไปดูเฉลยกัน1 2 3จิ้งจอก
<laughs> โดนหลอกนะ
<laughs> ก็บอกแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่จริงอะมันต้องมีมั่วแน่นอนอะ
อันนี้คือเงาสัตว์อะไร
กระต่ายนี่มีหูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปดูเฉลยกัน1 2 3เสือครับ
โอ้โหมันมีด้วยเหรอวะตัวเนี้ยเสือสกอตติชโฟลด์
เงานี้คือเงาของสัตว์อะไร
สล็อต ไม่ <laughs> มั่นใจเลย
ไปดูเฉลยกัน1 2 3
อะไรอ่ะ
มันไม่ถูกสักทีอะพี่
ตัวอะไรยังไม่รู้เลยดูไม่ออกเลยเนี่ย
นกฮูก
รู้ขนมปัง หูกยังไงวะ
เงานี้คือเงาของสัตว์อะไร
สล็อตอะมันต้องถูกแค่ตัวสล็อตอะ
ยืนยันคำตอบไหม
ใช่
1 2 3อุ๊ยควาย
อะไรอะ
เป็นควายพันธุ์ใหม่ที่ยืนอย่างเงี้ย
บ้าเกินชนะได้เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิอันนี้ง่ายมันเป็นสัตว์อะ
สล็อตสล็อต
สล็อตอีกแล้วอะ
นี่คำตอบครับ
ไปดูคำตอบกัน ไทม์ไทยนี่ เดี๋ยวพี่ไปยืนท่านี้ตอนไหนอะ
ไม่มีอะ ดูดิ
ทำไมพี่ถึงเป็นสัตว์อะหรือว่าพี่ทำงานอะไรเกี่ยวกับสัตว์อยู่หรือเปล่าช่วงนี้
พอดีว่าผม นอกจากเป็นโค้ช The Voice แล้วก็เป็นนักร้องแล้วก็เล่นหนังแล้วด้วยแล้วก็บางทีมาพากย์เฮ้ยกลับมาก่อน
ทำเยอะเกินเนาะ
พอดีมาพากย์ซูโทเปีย2ด้วยครับผม
เฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยอะ
ไม่รู้เลยเหรอฮะ
ไม่รู้มา <laughs> ไม่รู้มาก่อนเลย
อุ้ยเอ้าป้ายมาอยู่นี่ได้ไงอุ้ยตายแล้วมาได้ไงเนี่ย
อุ้ยมาได้ไงอะ
โอ้มาได้ไง
ไม่รู้มาแต่พี่ทำไทยคงบอกไม่ได้สินะว่าภาคเป็นตัวอะไรอะ
บอกไม่ได้ครับใบ้ได้แค่ว่าใส่ชุดสีน้ำเงินครับ
นี่ไง
สีน้ำเงินก็ฝากด้วยนะครับผมมาเป็นพากย์เสียงแอนิเมชันเรื่องแรกในชีวิตผมเลยนะครับซูโทเปีย2ครับ27 พฤศจิกายนนี้ครับผม
27 พฤศจิกายนนี้รอดูพี่ทำไทยกันว่าจะพากเป็นสัตว์อะไรนะครับ